สวัสดีครับผมเก่งเทพมังกร เดี๋ยวขึ้นชื่อเกมไว้ให้ มาเริ่มเล่นกันดีกว่า เนี่ยอธิบายอะไรมาก อะไรเดียวไม่ได้เดียว นี่กัน ทำ quest ไปเรื่อย ทำ quest ทำ quest ดูสิ โอเค เดี๋ยวนะ ร้อยร้อย อะไรเนี่ยโอเค ตีไป โอเค สู้มังกร สู้ไปสู้นี้มังกรก็ได้ สู้กับมังกรก็ได้ ตีไม่เข้าเลย สามรอบแล้ว แค่สองรอบแล้ว สองรอบ ไปแล้วเบอร์สอง ป้องกันลดลงแล้ว เอาละ สู้ปีศาจ ปีศาจมังกรนะ เอาละ เอาละเอาละ นะ มังกรคิง ปีศาจละ ใกล้หมดแล้ว นิดเดียวนิดเดียว นะ โอเค คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย